สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ ชาวราศีพิจิก หรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีพิจิก ในช่วงเดือนมีนาคม 2566 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาคมนะคะ ถึง 21 พฤศจิกายนค่ะสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางนะคะ แต่ส่วนของ การตัดสินใจแล้ว ยังไงแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ Line Official Account Line @tarotbyluktan เลยค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ชาวราศีพิจิกจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Happy Squirrel นะคะ Page of Cups Seven of Cups Ace of Pentacles Two of Swords Wheel of Fortune Ace of Cups Nine of Pentacles The World และใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ Four of Cups ค่ะลูกตามมองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณมีความผ่อนคลาย มีโอกาสเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ มีทางเลือกแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีเสน่ห์มากนะคะ ในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินค่ะตามองว่าในช่วงที่ผ่านมาคุณเองนะคะ อาจจะมีเรื่องของข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ บางคนอาจจะได้งานใหม่ หรือว่าบางคนอาจจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ ๆ ที่ทำให้เรามีความมีชื่อเสียงมากขึ้นนะคะ มีโอกาสในการประสบความสำเร็จค่ะ ตัวของ Nine of Pentacles ตามมองว่าคุณเป็นตัวของตัวเองได้ดี แล้วก็มีโอกาสที่แบบว่าได้ผลลัพธ์ได้ดีชิลๆสบายๆเลยเนาะเธอถ้าทำงานของคนชาวราศีพิจิกช่วงนี้คือเหมือนไพ่แนะนำให้เราค่ะลองออกไปหาไอเดียความคิดเริ่มสร้างสรรค์จากที่ใหม่ๆนะคะ บางคนอาจจะเดินทางไปแล้วแบบได้ไอเดียอะไรดีๆ หรือว่าเปลี่ยนที่ทำงานเนาะไปทำงานใกล้ๆสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้รับความรู้สึกความ relax ผ่อนคลาย มันเหมือนคนที่ทำงานศิลปะแล้วต้องการแบบแรงบันดาลใจค่ะ มันเหมือนอาจจะต้องออกไปหาเรื่องพวกนี้เข้ามาเนาะ ตัวของ Seven of Cups ขึ้นมานะคะ แล้วก็ Two of Swords ขึ้นมาตันคิดว่าเดือนนี้คุณเองอาจจะมีโอกาสเข้ามาหลากหลาย บางคนเนี่ยอาจจะมีงานมากกว่า1งาน หรือบางคนอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการแบบสับสนวุ่นวายใจอยู่นะคะแต่รู้สึกถึงการที่เราอาจจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามา แล้วทำให้เราเหมือนกับขาดการโฟกัส เพราะงานมันไม่ได้แบบหน้าเดียวอะค่ะ มันเหมือนกับมีอะไรที่แบบต้องทำหลายอย่าง ฉะนั้นสิ่งสำคัญนะคะ คือการเรียง priority ว่าเราจะทำอะไรก่อนอะไรหลังนะคะ มีโอกาสหยิบยื่นเข้ามาให้คุณค่ะ แต่ใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ Four of Cups ขึ้นมานะคะ ตันมองว่าอาจจะมีคนมา offer งานให้คุณ หรือว่าอาจจะมีคนนำเสนองานเข้ามาให้คุณได้ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่หรือเปล่า หรือมันไม่ตรงสไตล์ค่ะ ตันเชื่อว่าคุณจะเลือกที่จะปฏิเสธนะคะ ตัวของ Happy Squirrel ที่ขึ้นมาค่ะ มันบ่งบอกว่าคุณเองอาจจะเอาตัวเองเป็น center เนาะ มันเหมือนเราดูความสุขของเราเป็นหลักค่ะ บางครั้งงานที่เข้ามาที่มากขึ้น เงินที่จะเข้ามาเนี่ย มันเหมือนกับมันไม่ตอบโจทย์ในชีวิต เราเลือกที่จะปฏิเสธได้นะในที่สุดค่ะ ในมุมของการเงินแล้วอะค่ะ ช่วงที่ผ่านมาชาวราศี พิจิกอาจจะใช้เงินเกินตัวนะคะ อาจจะมีการใช้เงินเกี่ยวกับการผ่อนคลายทำสปา หรือว่าเป็นลักษณะของการไปท่องเที่ยวเดินทางไปบ้างนะคะทำให้เดือนนี้ถามว่ามันถามว่าตึงไหมมันไม่ถึงขั้นตึงค่ะ แต่ว่ามันเหมือนเราจะต้องกลับมาเรียง priority ว่าอะไรใจก่อนใจหลัง อาจจะมีความกังวลใจในเรื่องของการเงินเล็กน้อยเนาะแต่ว่ามีโอกาสมีโชคลาภได้นะคะ เดือนนี้มีโอกาสที่จะมีเสี่ยงโชคได้อยู่เหมือนกันนะคะ โชคของคุณนะคะจะมาจากเด็กแล้วก็การเดินทางนะคะ สุดท้ายนะคะตัวของ Four of Cups ขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่นเนาะมันอาจจะมีคนมาบอกเลขแต่ว่าสุดท้ายคุณไม่เล่นก็เป็นไปได้ หรือในอีกมุมหนึ่งค่ะในเรื่องของการเงินอาจจะมีคนมา offer เงินให้กับคุณ แต่ว่าพอถึงเวลาคุณเองอาจจะเลือกตามความพอใจของตัวเองก็ได้ งานบางงานคุณเองอาจจะเลือกปฏิเสธค่ะ เพราะว่าคุณต้องการความชิลคุณต้องการความ relax ผ่อนคลายเท่างานมาเยอะเกินไป แล้วคุณทำได้ไม่ดี อันนี้การปฏิเสธก็ไม่ได้ผิดอะไรเนาะในมุมของความรักนะคะ คนโสดเดือนนี้จะมีเสน่ห์มากนะคะ มีโอกาสจะมีคนเข้ามาหยิบยื่นความรักให้กับคุณได้นะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ คนราศีธนูนะคะ คนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ บางคนอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษานะคะ คนที่มาเข้ามาหยิบยื่นความรักให้กับคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ตรงสเปค หรือว่าคุณรู้สึกว่าเอ๊ะเขาใช่หรือเปล่านะคะ อาจจะมี choice เข้ามาได้นะคะ มันเป็นภาวะในการลังเลสงสัยยังไม่ตัดสินใจเนาะว่าจะเลือกใครหรือว่าคนที่เข้ามารู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่หรือเปล่านะคะ ก็เลือกได้ค่ะ คนเรานะแต่มาว่า แต่รู้สึกถึง energy ดีๆของชาวราศีพิจิกคือมีแฟนก็ได้ ไม่มีแฟนก็ได้ เราโสดก็สวยเรารวยมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันเป็นลักษณะของการที่แบบเราเลือกได้อะค่ะ สุดท้ายเราเลือกความสุขของเราแต่รู้สึกว่าชาวราศีพิจิกจะเป็นคนที่เลือกที่ความสุขของเรา ถ้าเราไม่ใช่เราสามารถปฏิเสธได้ค่ะ ในมุมของคนมีคู่เนี่ยตันมองว่าเดือนนี้เนาะอาจจะมีภาวะงอนกันบ้างนะคะ หรือว่าขาดการโฟกัสกันไปบ้าง บางครั้งเราเองอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะอินดี้หรือว่าค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองพอสมควรนะคะ ถ้าถามว่ามันถึงขั้นรุนแรงทะเลาะกันรุนแรงหรือเปล่าอาจจะไม่นะ แต่บางทีมันเหมือนขาดการใส่ใจไปบ้างค่ะ สิ่งที่ไพ่แนะนำนะคะคือ 1 ให้โฟกัสที่กันและกันบ้างเนาะแล้วก็ 2 ก็คือแบบหยิบยื่นความรักเห็นคุณค่าชื่นชมซึ่งกันและกัน มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเรามันดีขึ้นนะคะ ตัวของ Four of Cups ขึ้นมาเป็นรายสรุปเนี่ยภาวะเดือนนี้อาจจะมีภาวะงอนหรือว่าแบบทำอะไรก็ไม่ค่อยถูกตาต้องใจอะไรบ้างนะ หรือว่าเราไปทำอะไรเขาก็รู้สึกหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ ไพ่บอกนะคะก็คือการที่ปรับมันเป็นช่วงอะไรแห่งการปรับการจูนการเห็นคุณค่าซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะไม่ได้มีการทะเลาะรุนแรง แต่ถ้าเรากำลังดูดวงเนี่ยเรามาดูดวงล่วงหน้าถ้ารู้ว่ามันมีอารมณ์หรือว่ามีสภาวะที่จะเป็นอย่างนี้ง่ายๆอะค่ะก็ปรับเปลี่ยนหรือพฤติกรรมนะคะ เรื่องของชีวิตคู่ของคุณก็อาจจะดีขึ้นได้ค่ะ ในด้านของสุขภาพนะคะ ต้องระวังในเรื่องของสายตาค่ะ แล้วก็ทานน้ำให้มากขึ้นเท่านั้นเองเนาะอย่างอื่นก็ไม่มีอะไร ถ้ามีเวลาไปรีแลกซ์เดินสวนหรือว่าแบบไปท่องเที่ยวก็จะเป็นการรับ energy ดีๆ เข้ามาให้กับคุณนะคะ ในด้านของการทำบุญเดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญเกี่ยวกับเด็กนะคะ การทำบุญให้กับคนในพื้นที่ห่างไกลนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่เสริมบุญให้กับคุณได้ หรือการบริจาคน้ำต่างๆนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับเดือนนี้นะคะ อย่างที่บอกมาตลอดนะคะ ว่าการทำบุญเนี่ยจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมดค่ะ ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสีเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ